สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเช้านะครับ วันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งล่างตัวเดียว ชนสองสูตร แล้วก็จะมีแนวทางเลขไหลลงให้ดูนะครับ มาดูสูตรโค้งสุดท้ายวิ่งล่างตัวเดียวก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้งนะครับบวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองในหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกสิบบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาดูสถิติย้อนหลัง ทั้งสองสูตรครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสามสูตรที่สองได้เลขสองนะครับก็ได้สาม สองหรือสอง สาม ออกสาม สองนะครับ ก็เข้าทั้งสองสูตร งวดถัดมานะครับคำนวณได้แปดกับสามออกสาม แปดนะครับ ก็มาทั้งสองสูตรนะครับแต่ตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนี้ต้องไปเทียบเอาเองนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับงวดนี้ออกหก หนึ่ง เข้าที่ หลักสิบล่างนะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลขสองเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกสอง หนึ่งเข้าหลักสิบนะครับงวดถัดมาคำนวณได้เลขห้า เหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกห้า หนึ่งนะครับเข้าหลักสิบ งวดถัดมาคำนวณได้สองกับสามออกสอง สาม ก็ มาทั้ง สองตัวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขห้าเหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกห้า หนึ่งนะครับห้ามา ในหลักสิบล่างแล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้ศูนย์กับห้าผลรางวัลสองตัวล่างออกห้า ศูนย์ ก็เข้าทั้งสองตัวนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวัน เสาร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับมาดู สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเอาหลักแสนบวกกันสองครั้ง แปด แปด สิบหกบวกหลักสิบบนเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสาม แล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สี่ครั้งสอง สี่เป็นแปด และบวกเจ็ดคงที่ สิบหกในบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกอีกหก ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกสาม สามสี่ สามสี่ บวกอีกหก สี่สิบ สี่สิบ บวกห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาบวกอีกแปด ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม บวกอีกเจ็ด ได้หกสิบ ได้ศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณได้เลขศูนย์ ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ แต่ในวันนี้จะมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูในช่วงเย็นนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเอาหลักแสนบวกกันสองครั้งก็แปด แปด สิบหก บวกสิบบนเลขเจ็ด แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าครั้ง สอง ห้าเป็นสิบ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง แล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง หก หก สิบสอง บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขสอง บวกแปดคงที่นะครับ สิบหก บวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกสิบเป็นสามสิบสาม สามสิบสาม บวกสาม สามสิบหก บวกหนึ่ง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบเก้า เป็นสี่เก้า สี่สิบเก้า บวกอีกห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ก็เป็นหกสิบสี่นะครับ สูตรที่สองได้หกสิบสี่ ได้เลขสี่ เป็นเลขเด่นนะครับ ดังนั้นก็จะได้ตัวเลขนะครับทั้งสองสูตรนะ ศูนย์สี่ หรือ สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวก็จะอยู่ในชุดสรุปหมดเลยนะครับ ชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ คือเด่นบนนะผมฟันหกนะครับ ห้ากับหก ก็คาดว่าจะมีตัวหนึ่งนะ ส่วนสองตัวล่างให้เด่นแปดเก้าศูนย์ ให้วิ่งเก้าศูนย์ฟันศูนย์นะครับ ศูนย์ ซึ่งในนี้ก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นก็หวังว่าน่าจะตรงกับรางวัลที่ออกในงวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ คราวนี้มาดูเลขไหลวันนี้นะครับ เลขไหลวันนี้ว่าตัวเลขมันไหลเลขอะไรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเลขไหลดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูแนวทางเลขไหลวันนี้นะครับ เลขไหลวันนี้นะครับ เด่นหกกับสาม คือตั้งแต่เช้าจนถึงดึกจะมีเลขหกเลขสามมาในรางวัลต่างๆนะครับ ตั้งแต่อาจจะเป็นแนวทางอื่น หรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ เลขวินคือหนึ่งสามหกแปด ถ้าจับคู่กันได้หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหก สามแปด หกแปด ถ้าจับเป็นชุดสามตัว หนึ่งสามหก หนึ่งสามแปด หนึ่งหกแปด แล้วก็สามหกแปดนะครับ จะมารัฐบาลไทยหรือเปล่าก็ต้องรอดูในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งเลขหกมันน่าจะตรงกับตัวฟัน ในชุดสองตัวบนนะครับ คือสองตัวบนเนี่ยผมให้วิ่งห้าหก ฟันหกนะครับ ในนี้ก็จะมีเลขหกที่ตรงกันแต่ไม่รู้จะเป็นหกอะไรนะครับ ในนี้จะมีหนึ่งหก นะครับในนี้จะมีหนึ่งหก สามหก แล้วก็หกแปดนะครับไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกไหมหรืออาจจะ เป็นหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ซึ่งในชุดสองตัวเนี่ย ผมเน้น นะครับอันนี้ผมก็บอกไปเลยนะผมเน้นอยู่ที่ หกเก้า กับหกศูนย์ นะครับในชุดสองตัวบนนี่ผมเน้นหกเก้า หกศูนย์นะ ซึ่งในชุดสามตัวก็จะมีหกเก้า หกศูนย์อยู่ สี่ สี่ชุดนะครับ ขอให้มาตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับแนวทางของแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกัน ของผมตัวเลขก็มีประมาณนี้นะก็ได้หวังว่ามันจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในเย็นนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ